สวัสดีครับผม จากคลิปที่แล้วนะครับ เราตัดจบใน chapter ของ ARAYA ที่โดนเตะตกลิฟต์นะครับ แล้วก็มาโผล่ใน part ของรามอีกทีนะครับEP ที่แล้วนะครับ ก็มา EP นี้ครับ เราต่อในเรื่องของรามเลยแล้วกันนะครับ <laughs> ผมว่าถ้าผมกลัว chapter ใด chapter หนึ่งมันจะยาว แล้วมันจะประติดประต่อกันลำบากครับ ก็เลยทำเป็น
หัวหน้าครับ ไอ้จิตมันไล่ทำร้ายผม
คนละ chapter กันเลยนะครับ
ฮะ
โอเคครับฟังกันต่อครับผม
อะไรนะ แล้วแกไปทำอะไรที่ชั้นนั้น
หัวหน้า มันจับผู้หญิงมาด้วยครับ
โอเคใจเย็นๆเดี๋ยวผมจัดการมันเอง รีบมาหาผมที่จุดรวมตัวเอก่อน
โอเคเรา
ได้ครับ ผมจะรีบไป
เป้าหมายเราไปคือจุดรวมตัว A นะครับ โอเค เรารับบทเป็นรามนะครับสำหรับคลิปนี้เห็นแล้วครับตั้งแต่ <laughs> ก่อนตัดจบคลิปที่แล้วนะครับ ใครวะไม่เหมือน ARAYA นะครับ เหมือนนางพยาบาล แล้วรามไม่ตกใจเหรอชี้ไปทางนู้นนะครับ เราเชื่อพี่พยาบาลแล้วกันนะครับ โอเค อ๋อ เขาชี้มาให้ดูอะไรสักอย่างครับผมตำราแบ่งเป็น2ประเภทคือ 1. กุมารทองใช้งาน สร้างไว้ทำนาทำสวนตามเจ้าของสั่ง ทำงานตอนกลางคืน ร้างขึ้น สร้างขึ้นมั้ง สร้างขึ้นเพื่อปกป้อง ป้องกันบ้านเรือนขโมยคนแปลกหน้า กุมารทองจะแปลงเป็นผีเปรต หลอกหลอนให้คนเหล่านั้นหนีไป อ๋อ หรือว่าเป็นผีเปรตที่บุญเห็นครับ ใช่ไหม ตำราแบ่งเป็น2ประเภท ที่บุญเห็นเมื่อ EP ที่2ครับ เราก็เดาไปเรื่อยนะครับ โอเค เราไปตามพี่พยาบาลแล้วคราวนี้เราก็ต้อง <laughs> สุ่มเอาแล้วครับว่าเราจะไปไหนต่อ ร้านค้าสวัสดิการ โอ้โห เสียงหัวเราะ <laughs> หัวเราะมีความสุขนะครับ ใครเอ่ย พี่พยาบาลเต็มเลยครับ รามเขาน่าจะชินนะ ไปทำอะไรข้างบนครับ อุ้ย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 เขาทักทายนะครับ ทักทาย โอเคบรรยากาศไม่ได้น่ากลัวเท่าไหร่นะครับ อาจจะมีพี่พยาบาลโผล่มาทักทายกันบ้าง แต่ดูแล้วรามเอาอยู่ครับผม ไป รามเอาอยู่รามเอาอยู่ โอเคครับ เล่นมาสักพักก็จะเริ่มชินนะครับกับเกม ARAYA เขาไม่ค่อยมีของ ซ่อนอยู่นะครับ อะไรไม่รู้ครับเสียงเก้าอี้เนาะ เก้าอี้นี้เหรอ โอเคไปต่อครับผม โรงอาหารโรงอาหาร อันนี้บริจาคโลงศพไร้ญาติเชิญด้านในนะจุดรวมพล A โอเค ไปครับผมและทำไมจุดรวมพลต้องอยู่ที่บริจาคจุดบริจาคโลงศพด้วยครับ โอ้โหรอยเลือด ทางออก อันนี้ บริจาคโลงศพเชิญด้านในนะครับ แล้วจุดรวมพลเราอ่ะ อันนี้เมื่อกี้จุดบริจาคอ๋อจุดรวมพลอยู่ทางนี้ครับ จุดรวมพลเนี่ยเหรอ ป้ายไม่ได้ชี้ไปไหนนะครับ เราน่าจะไปทางนี้ โหอุ้ย เขาไม่ให้ไปนะครับ ทำไมพี่พยาบาล ไปทางนี้ไม่ได้อะ เขายังไม่ให้เราไปจุดรวมพลนะครับ เขาให้ไป ที่บริจาคโลงศพก่อนนะครับ รามนายไม่กลัวเลยนะ อะไรอะครับ Get him คือ เราหยิบมาแล้วเหรอครับ เราหยิบอะไรมาแล้วเราดูยังไงครับ ค้นหาผ้ายันทั้งหมดและเผาทำลาย อ๋อเมื่อกี้คือผ้ายันนะครับ ยังไงพี่พยาบาล คอยชี้หน่อยไหม โอเคไปได้นะครับ อันนี้จุดบริจาคโลงศพ พี่พยาบาลโดน สะกดวิญญาณอยู่เหรอครับ แล้วผ้ายันกี่แผ่นนะครับถึงจะครบ โอเคผ้ายันครับ อะไรอะไร ไม่มีอะไรครับ ห้องเก็บของ อันนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไร แหม โอ้โห อันนี้ชี้อะไรอะครับ เผาเลยครับ เผาครับอ้าว ได้ไม่ถึง5ผืนเหรอครับ ได้กี่ผืนแล้วอ่ะ อ๋ออีกผืนหนึ่งอยู่นู่นนะครับ ทำไมต้องให้เราเดินอ้อมแบบนี้ มันต้องมีอะไรครับแบบนี้ โอเค ครบยังครบ5ผืนยัง ครบแล้วนะครบแล้วไปแล้วนะ ไปครับวิ่ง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  ห้องไหนวะ ห้องนู้น โอ้ยมัมมี่ครับมัมมี่ออกมา เผาครับ อะไรร้องอะไรร้อง ไม่รู้อะไรร้องนะครับ อย่าบอกนะเด็กพาไป ท่องเที่ยวอีกแล้วนั่นไงครับ รามนี่เหมือนมีปมนะครับ ปมที่เราต้องค้นหานะครับว่า เด็กคนนี้คือใคร จะโผล่มาเฉพาะตอนที่เราเป็น รามนะครับ ตอนที่เป็น marisa หรือเป็นบุญนี่ไม่เห็นเด็กคนนี้เลยนะครับ ไฟฉายโอเค น้อง ไหนวะไปไหนแล้ว ไหนอะ ไหน ไม่เห็นเลยครับ เปิดไม่ได้ด้วยนะครับ อ้าวแล้วไปไหนแล้วอ่ะ ประตูนู้นเปิดไม่ได้ มาแบบไม่รู้เรื่องอะไรเลยครับ คือ ให้หา โอ้มืดเชียว ไปไม่ได้นะครับ ให้ตามหาเด็กผู้หญิง แล้ว อยู่ไหนล่ะครับ
<laughs> เร็วมาเล่นกันมาเล่นกัน
จ้าจ้าจ้าไปจ้า จ้าเปิดไปเจอเที่ยงคืน15อีกด้วยจ้ะ คุณหากุญแจเพื่อเปิดประตู เสียงจากไหนอ่ะ อะไรวะ กุญแจ หาที่ไหนวะ เดี๋ยวใจเย็นอย่าเพิ่งทุบประตูเราหากุญแจก่อน แวบกุญแจ อันนี้เริ่มต้นนะครับ ไฟฉาย ไม่ได้ความสว่างเลย โอ้ เฮ้ยเปิดได้ เปิดได้ครับผม อะไรเนี่ย เรามาหากุญแจนะครับ โผล่ที่ไหนก็ไม่รู้ แล้วโห ประตูครับ อ้าว เข้าทางนี้มาโผล่ทาง เดิมครับ ลาม โอเคเข้าทางนี้ได้ ประตูเดิมหรือเปล่าไม่ใช่นะครับ นี่เจอตุ๊กตาหมีครับผม เฮ้ย เจอกุญแจครับ เหมือน เด็กนั่งร้องไห้ โอเคเราขึ้นไปข้างบนครับผมไป ไขประตู ที่น้องเขาเข้าไปนะ ประตูบานไหนเนาะ บ้านไหนเอ่ย จำไม่ได้นะครับ เอ๊ะไม่ใช่ไหมใช่ใช่ตรงนี้แหละ สักบานหนึ่งครับ มาผิดอีกแล้วครับ <coughs> ฝั่งนู้นครับ โอ้ย เป็นลามนี่เหมือนจะเหนื่อยนะวิ่ง วิ่งตะพึดเลยครับ รอแป๊บหนึ่งนะน้อง พี่กำลังไปพี่หากุญแจได้แล้ว ห้องนี้เปล่าวะห้องนี้แหละ ไม่ใช่ มั่นใจซะด้วย โอเค เที่ยงคืน15ครับ จุดรวมพล A ไม่ใช่แล้ว เที่ยงคืน15ทุกอันนะครับหรือว่าเที่ยง15เฮ้ยทำไมเรามีสองเงาอ่ะ เดี๋ยวนะ ปิดไฟฉายแล้วกันนะครับนั่นไง สองเงาชัดๆเลยครับ มีเด็ก อยู่กับเรานะครับ ไปแล้ว อะไรครับ จุดรวมพล A ครับถึงแล้วครับ อ่าฮะ ใส่เฟืองเพื่อให้นาฬิกาทำงาน โอเค ใส่แล้วไง อ่ะปิดให้ปิดให้ ปิดไม่ได้ครับ ปิดได้ไหม อุ้ย อะไรเนี่ย
พ่อคะ
อยู่ๆก็โผล่ตรงนี้เฉยเลยนะครับ <laughs> งงมากแล้ว รู้อีกทีคือ ลูกสาวของรามนะครับ โอเค
ราม
เขาเรียกเราว่าพ่อต้องลูกเราแน่ๆ
ราม
ครับหัวหน้า
ล่ะครับ หัวหน้า
หัวหน้าระวัง
<laughs>
มึงยังไม่เลิกเสือกอีกใช่ไหม มึงคิดว่าจะหลบพ้นเหรอ
ดูท่า โหไอจิตเอ้ยมีดเล่มเดียว
นี่ที่ของกู
แล้วทำไมรามไม่สู้อะราม หนีแล้วหนีรามไอ้หนีจิตอีกแล้ว ไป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 ครับไปครับ
มึงจะหนีไปไหน
ไปครับ ไฟฉายไฟฉายหน่อยหน่อย มุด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 
มึงมานี่
ตามมาดิตามมาดิแน่จริงตามมาดิ โดดครับโดดครับ
มึงหนีกูไม่พ้นหรอก
อุ้ยอุ้ยอุ้ย โหตรงนี้เฉย โอ้ยอะไรมุดหรือโดดโดดครับ <laughs> หัวเราะตามหลังโหวิ่งแทบตายโหนิดเดียว ยังไม่ตันยังไม่ตันไปครับไปไปมุดครับมุดมุด มุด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 ครับมุดมุดมุด อ้าว รอดรอดใช่ไหม เรียบร้อย <laughs>
เฮ้ย
จบ chapter ของรามไปนะครับแบบ รวดเร็ว อันนี้ก็เป็น บุญที่สลบไปนะครับ
ฮัลโหล
เฮ้ย มึงหายไปไหนมาวะ กูไม่เห็นมึงในกล้องเลย จะหนีพวกกูเหรอ
หนีกับพ่องดิทางออกอยู่ไหนกูยังไม่รู้เลย ตะกี้กูเป็นลมมึงต้องไม่เชื่อกูแน่ว่าตะกี้กูเห็นอะไรไอ้ชิบหาย
<laughs> มึงกลัวจนเป็นลมเลยหรือวะ
เออมึงมาแทนกูไหมล่ะ
เออ รีบทำภารกิจต่อเลยไป
พวกมึงก็คอยรับโทรศัพท์กูด้วยนะตอนกูทำเสร็จอะ
เออ กูรู้แล้ว เดี๋ยวมึงเดินออกไปก็รู้ว่าต้องทำอะไร นะ
สัตว์เอ้ยแม่งไม่น่าแพ้พนันพวกมันเลยว่ะ
แพ้พนันนะครับ โอเคครับผมใน chapter ของบุญนี่ไปต่อคลิปหน้าแล้วกันนะครับ ก็อย่าลืม กดถูกใจนะครับ คอมเมนต์และกดติดตามนะครับผม ก็ขอบคุณที่รับชมกันนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม แล้วเจอกันครับ